มาชมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะคะเริ่มกันที่ผีเสื้อ 50 เมตรในรุ่น 10 ปีชายค่ะนี่คือนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้ง 8 คนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสุดยอดนักว่ายน้ำ 8 คนที่ผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศนะคะในระยะ 50 เมตรค่ะ ออกตัวไปแล้วนะคะ 50 เมตรผีเสื้อนะคะรุ่นที่เล็กที่สุดของฝ่ายชายนั่นคือ 50 เมตรค่ะนักกีฬาที่ทำเวลาดีที่สุดในรอบนี้นะคะในช่วงเช้านั้นคือต้นน้ำกันติมูลจากกาวิละทำเวลาได้ 33.43 วินาทีค่ะมาดูกันว่าในลู่ที่ 4 นั้นจะสามารถที่จะคว้าเหรียญทองเป็นแชมป์กีฬา 7 สีในผีเสื้อ 50 เมตรได้หรือไม่นะคะในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะมาดูนะคะว่าจะเป็นของใครนะคะเหรียญทองขับเคี่ยวกันอย่างสนุกนะคะลู่ 6 หรือว่าลู่ 4 นะคะจังหวะสุดท้ายค่ะ นี่นะคะก็เป็นนิธิกรนะคะเจียมพิริยกุลค่ะคว้ารางวัลเหรียญทองไปนะคะจาก Vision Swimming Academy ค่ะ นี่คือแชมป์ของเรานะคะในรายการแรก ผีเสื้อ 50 เมตรค่ะในรุ่นอายุ 10 ปีนะคะก็ถือว่าอนาคตนั้นจะได้ก้าวไปสู่ทีมชาติหรือไม่นะคะน่าจับตามองทีเดียวค่ะทำเวลาได้ 33.04 วินาทีเหรียญเงินนั้นเป็นของต้นน้ำกันตีมูลนะคะจากศูนย์ฝึกว่ายน้ำโรงเรียนกาวิลาค่ะ 33.05 วินาทีเฉือนไป 0.01 วินาทีเท่านั้นแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของสุรสิทธิ์ทองแดงนะคะ 33.56 วินาทีนี่คือเวลาที่ออกมาจะเห็นได้ว่าอันดับ 1 อันดับ 2 นี่แปะใกล้ๆกันนะคะแพ้กันแค่ 0.01 วินาที และนี่คือการมอบเหรียญรางวัลนะคะมีอาจารย์ธนวิทย์โถสกุลนะคะเลขาธิการสมาคมว่ายน้ำเป็นผู้มอบรางวัลให้กับนักกีฬาว่ายน้ำที่ชนะเลิศนะคะในรายการแรกค่ะเหรียญทอง 8,000 บาทนะคะก็เป็นทุนการศึกษาซึ่งเราก็รวมให้ถึง 800,000 บาทในการแข่งครั้งนี้มาดูผีเสื้อ 50 เมตรชายกันบ้างนะคะก็เป็นในกลุ่ม B ค่ะรุ่นอายุนั้นก็โตขึ้นมาก็คือ 12 ปีค่ะ นี่นะคะรุ่นอายุ 12 ปีฝ่ายชายค่ะ มาดูกันว่านักว่ายน้ำจากลู่ไหนนะคะจากสโมสรใดนะคะจะสามารถคว้าเหรียญทองในระยะ 50 เมตรชายนะคะ ซึ่งก็ต้องดูว่าโอ้โหคู่ขี้สูสีกันมานะคะในลู่ที่ 4 และลู่ที่ 5 นะคะจะเป็นนักว่ายน้ำจากสโมสรไหนนะคะ ลู่ที่ 4 นั้นเหลื่อมๆมานะคะจังหวะสุดท้ายเต็มสโตรกพอดีค่ะ นี่นะคะก็คว้าแชมป์กีฬา7สีนะคะโอ้โหแว่นเท่มากเลยนะคะมาดูสถิติที่ออกมาค่ะ จังหวะการออกตัวก่อนนะคะการเตะเท้าใต้น้ำนั้นจะอยู่ในน้ำได้ไม่เกิน15เมตรนะคะมิฉะนั้นจะ disqualify หรือว่าจะถูกปรับฟาวล์ทันทีค่ะจังหวะการว่ายนั้นสม่ำเสมอมากๆนะคะ นี่คือแชมป์นะคะของแชมป์กีฬาเจ็ดสีผีเสื้อ50เมตรชายอภิวัฒน์รอดเทียนจากเบญจมมหาราชค่ะทำเวลาได้ 28.02 วินาทีเป็นสถิติใหม่ด้วยนะคะและเหรียญเงินเป็นของธนดลแก้วปู่วัดจากสหบำรุงวิทยาค่ะเหรียญทองแดงสวัสดิ์แสนเยียนะคะนี่ก็คือแชมป์ของเรานะคะ โค้ชตึกค่ะอาจารย์ธนาวิทย์โถสกุลก็ยังคงมอบรางวัลให้กับนักกีฬาของเรานะคะถือว่าเป็นความสำเร็จเบื้องต้นนะคะที่น้องๆจะต้องไขว่คว้ากันต่อแล้วก็เป็นบันไดสู่ทีมชาติมาดู50เมตรหญิงกันบ้างนะคะก็รุ่นอายุ12ปีโตขึ้นมานะคะมาดูกันว่าน้องๆจะทำเวลาได้ดีแค่ไหนโอ้โหคนนี้รูปร่างใหญ่ได้เปรียบเลยนะคะ50เมตรหญิงรุ่นอายุ12ปีค่ะ ออกตัวแล้วนะคะ50เมตรค่ะ รอบเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับนักว่ายน้ำอายุ12ปีค่ะใครจะเป็นแชมป์กีฬา7สีนะคะ ในช่วงแรกนี่ลู่ที่4กับลู่ที่3นะคะวัดกันแขนต่อแขนเลยนะคะ จังหวะนี่เบียดกันมาเลยนะคะแต่ว่าลู่ที่4นั้นก็ออกเหลื่อมนี่ครึ่งทางแล้วค่ะ25เมตรนะคะจะยังรักษาความเร็วรักษาระยะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ พันธิราสุภอมรนะคะแตะขอบสระไปแล้วนะคะ ในลู่ที่4นะคะน้องพันธิราสุภอมรจาก Tiger Swimming Club นะคะ นี่นะคะจังหวะออกตัวแหมมันจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันก็จังหวะนี้ด้วยนะคะ ก็คว้าเหรียญทองไปนะคะแล้วก็เป็นสถิติใหม่ด้วยค่ะแล้วก็ตามมาด้วยนวนิตอินทรวิเชียรจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร 31.53 วินาทีอริสราประยุทธ์ศิลป์นะคะจากนาคประสิทธิ์ 31.60 วินาทีค่ะ นี่ก็เป็นสถิติ ที่ออกมานะคะ เวลาดีทีเดียวค่ะพันธิรานี่30นะคะ30วินาทีเกือบจะได้29วินาทีแล้วนะคะก็ต้องฝึกกันต่อไปนะคะอนาคตทีมชาตินั้นอยู่ไม่ไกลเหรียญทอง 8,000 บาทนะคะเหรียญเงินนั้น 5,000 แล้วก็เหรียญทองแดง 4,000 บาทเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆทุกคนนะคะสู้ต่อไปค่ะ แล้วก็มาดูกันที่รุ่นใหญ่กันบ้างนะคะผีเสื้อ100เมตรชายค่ะ ระยะก็คือ100เมตรถ้าอายุ 14-15 เราเพิ่งจะเพิ่มระยะนะคะให้กับรุ่นใหญ่100เมตรค่ะเพื่อจะได้บันทึกสถิติด้วยนะคะ เอาละค่ะมาดูกันนะคะ ผีเสื้อ100เมตรชายค่ะขับเคี่ยวกันสนุกแน่ๆนะคะเพราะว่าเป็นรุ่น 14 ถึง 15 ปีในบางคนนี่ก็ถือว่าก้าวมาเป็นทีมชาติรุ่นเยาวชนแล้วนะคะ ซึ่งทีมชาติเยาวชนนั้นมีอยู่ในลู่ที่ 3 4 5 และ 6 ค่ะจับตาดูนิธิกรลู่ 3 ธนกฤษในลู่ที่ 4 ณรังนะคะในลู่ที่ 5 แล้วก็ระวิพลสง่าวรวงศ์นะคะอยู่ในลู่ที่ 6 50 เมตรแรกนะคะเป็นลู่ที่ 5 ที่กลับตัวมาเร็วที่สุดก็คือณรังนะคะพรสิรินะคะก็ดูนะคะว่าจะรักษาระยะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะยังสูสีกันอยู่ 4 3 และลู่ที่ 4 ลู่ที่ 5 ลู่ที่ 6 นะคะก็ต้องดูกันค่ะว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อน 100 เมตรแต่ขอบสระก่อนจะเป็นแชมป์กีฬา7สีนะคะผีเสื้อ 100 เมตรชายค่ะ โอ้โหยังคงขับเคี่ยวกันนะคะแหมแต่ว่า ลู่ที่ 4 นั้นแผ่วไปแล้วเข้าเส้นเป็นลู่ที่ 4 นะคะที่ คว้าเหรียญทองไปครองโอ้ใส่หมวก2ใบนะคะเพื่อความกระชับค่ะในลู่ที่ 4 นั้นก็คือธนกฤษอังคุละนาวินจากราชพฤกษ์นนท์นะคะ 58.98 วินาที รวิพลสง่าวรวงศ์จากกรุงเทพคริสเตียนนะคะก็ได้อันดับที่ 2 เหรียญเงิน 59.21 วินาทีณรังพรสิริพรนะคะ ได้เหรียญทองแดงค่ะ 59.68 วินาที เรียกว่าจังหวะที่เข้าเส้นนั้นมีความสำคัญมากนะคะถ้าเต็มสโตรกแล้วก็มีการส่งแรงจากการยกผีเสื้อในจังหวะสุดท้ายก็จะสามารถที่จะคว้าเหรียญทองได้ด้วยนี่นะคะเวลาที่ออกมาค่ะธนกฤษนะคะ58ระวิพล59เฉือนกันนะคะไม่กี่วินาทีณรังก็คว้าเหรียญทองไปครองค่ะแต่ละคนก็ถือว่าอยู่ใน เยาวชนทีมชาติแล้วนะคะแล้วอีกไม่นานก็จะได้ขึ้นชุดใหญ่นะคะดูหน้าตาดูท่าทางแล้วก็มีความมุ่งมั่นกับทุกคนนะคะฝึกซ้อมกันต่อไปค่ะ มาดูผีเสื้อ100 เมตรหญิงกันบ้างนะคะรุ่นอายุ14 ปีค่ะ แต่ละคนนั้นก็ถือว่ามีระดับดีกรีเยาวชนทีมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นภารดาในลู่ที่3ยาดานะคะในลู่ที่4แล้วก็ทิพย์สุดาคำมีในลู่ที่5ค่ะ100 เมตรนะคะผีเสื้อในกลุ่ม A ค่ะ จังหวะการออกตัวนั้นถือว่ามีความสำคัญมากๆนะคะถ้าสามารถที่จะออกตัวอยู่ใต้น้ำใช้เท้าผีเสื้อนะคะก็จะสามารถที่จะ ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะคะ นี่นะคะในช่วง50 เมตรแรกจะเข้า50 เมตรแรกมาดูกันนะคะว่านักว่ายน้ำคนไหนนั้นจะชิงความได้เปรียบค่ะ เอาแล้วค่ะเหมือนจะเป็นลู่ที่5หรือเปล่านะคะ50 เมตรแรกครึ่งทางแล้วค่ะกลับตัว ทุกคนนั้นก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็บอกเลยนะคะว่าอยากจะแข่งแชมป์กีฬา7สีนะคะเพราะว่าเรานั้นจัดการแข่งขันได้มาตรฐานนะคะและที่สำคัญเราก็มีทุนการศึกษาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะเป็นการแข่งขันที่น้องๆเยาวชนนั้นรอคอยเลยค่ะเอาละค่ะขับเคี่ยวกัน2คนนี้แล้วค่ะหมวกขาวและหมวกเหลืองนะคะมาดูกันว่าในจังหวะสุดท้าย10 เมตรสุดท้ายใครจะหมดหรือว่าใครจะสามารถเร่งตัวเองขึ้นมาได้ค่ะ วัดกันที่จังหวะแตะขอบสระแล้วค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นลู่ที่4นะคะคว้าเหรียญทองยาตากันตเพชรจาก Tiger Swimming Club ค่ะทำเวลาได้1นาที 06.69 วินาทีตามมาด้วยภารดาพรหมดวงนะคะจากสโมสรว่ายน้ำการกีฬาแห่งประเทศไทยเจ้าภาพนี่แหละค่ะ1นาที 07.13 วินาทีแล้วก็ทิพย์สุดาคำมีจากสตรีวิทยา2นะคะ1นาที 07.80 แหมการดึงสโตรกนั้นนิ่งแล้วก็แข็งแรงมากจังหวะสุดท้ายอาจยังไม่เต็มสโตรกแต่ว่ายังมีแรงเฉื่อยที่แตะขอบสระเข้าที่1เลยนะคะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเธอนะคะยาตากันตะเพชรค่ะที่คว้าเหรียญทองนะคะจาก Tiger Swimming Club ค่ะ นี่เป็นรุ่นใหญ่นะคะของการแข่งขันผีเสื้อ100 เมตรหญิง อาจารย์ตึกค่ะโค้ชตึกธนาวิทย์โถสกุลยังคงมอบรางวัลเหรียญรางวัลแล้วก็ทุนการศึกษาให้กับน้องๆเงือกสาวของเรานะคะ คราวนี้มาดูท่ากรรเชียงกันบ้างนะคะเราแข่งกันทุกท่าค่ะผีเสื้อกรรเชียงกบและฟรีสไตล์นะคะรุ่นเล็ก10 ปี 12 ปีเราแข่ง50 เมตรส่วนรุ่นใหญ่14และ15 ปีเราแข่งระยะ100 เมตรค่ะมาดูกรรเชียง50 เมตรรุ่นเล็กสุดนะคะ10 ปีค่ะ ออกตัวแล้วค่ะรุ่นเล็กนะคะกรรเชียงค่ะ นี่จังหวะออกตัวนะคะแหมคนนี้น้องหมวกขาวนี่ออกตัวได้เปรียบเพื่อนๆเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่เกินระยะ15 เมตรนะคะจะมีกรรมการที่เดินไปตามนักกีฬานะคะแล้วก็ดูวัดระยะถ้าเกินปั๊บนี่ก็จะถูก disqualify ทันทีค่ะ โอ้โหนำม้วนเดียวจบเลยนะคะ ที่นำอยู่นะคะก็เป็นพุทธิพงษ์ปัญญาเฉลิมพงษ์จากชมรมว่ายน้ำอบจ.ระยองค่ะ ครึ่งช่วงตัวแล้วดูจังหวะการแตะขอบสระแหมไม่มีปัญหาค่ะก็เป็นพุทธิพงษ์นะคะปัญญาเฉลิมพงษ์ทำเวลาได้ 34.01 วินาทีนะคะแล้วก็เหรียญทองเหรียญเงินนั้นก็เป็นของเกริกชัยรัตโนสดนะคะจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร 34.61 วินาทีเหรียญทองแดงเป็นของปรินจันทรางกูลนะคะจากเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการก็ทำเวลาได้ 36.95 วินาทีค่ะ นี่นะคะก็เป็นคุณปิยรัตน์บุญยรัตเวชนะคะผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลแล้วก็ทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามาดูการแข่งขันกรรเชียง 50 เมตรหญิงใน รุ่นอายุ 10 ปีกันบ้างค่ะฝ่ายชายผ่านไปแล้วมาดู เด็กอายุ 10 ปีนะคะก็ถือว่าเป็นอนาคตทีมชาติแล้วค่ะแต่ละคนมีความมุ่งมั่นมากๆค่ะ ออกตัวแล้วนะคะกรรเชียง 50 เมตรหญิงค่ะ นี่นะคะจังหวะออกตัวใต้น้ำนี่แต่ละคนก็ต้องอาศัยความได้เปรียบนะคะจังหวะการดึงแขนนี่หน้านิ่งลำตัวนิ่งนะคะก็จะทำให้ไปได้เร็วขึ้นค่ะ โอ้โหจ้วงกันอย่างเร็วเลยนะคะเพราะว่าระยะนี่สปรินเตอร์ 50 เมตรนะคะ มาดูนะคะ ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะขับเคี่ยวกันอยู่2ลู่นี่นะคะ เป็น แตะไปแล้วไม่มีปัญหานะคะก็เป็นจันจุธาผลแจ่มจำรัดนะคะจากวัฒนดรุณวิทย์ค่ะที่คว้าเหรียญทองไปได้นะคะ 35.19 วินาที นี่นะคะจังหวะออกตัวสามารถจะเทคตัวขึ้นสูงได้แล้วก็ใต้น้ำก็อาศัยเท้าผีเสื้อนะคะจังหวะการดึงแขนนี่ หน้าต้องนิ่งนี่จังหวะที่แตะพอดีเลยนี่มีการส่งตัวเพื่อที่จะแตะขอบสระด้วยน้ำหนักที่แรงด้วยนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะเหรียญทองจันจุธานะคะ จากวัฒนาดรุณวิทย์ค่ะเหรียญเงินปารมีธนฉายสวัสดิ์แล้วก็เหรียญทองแดงศิระยาค่ะ มาดูกันเชียง50เมตรชายในรุ่นอายุ12ปีกันบ้างค่ะ รุ่นอายุโตขึ้นมา12ปีนะคะ จับตาดูปารเมศเลิศรัตนลบนะคะคนนี้ก็เป็นเจ้าของสถิติในช่วงเช้าด้วยซึ่งปรเมศนั้นก็ลงแข่งขันนะคะก็อยากสโมสรสปอร์ตแมนชิพค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะอายุ12ปี นะจับตามองนะคะน้องปรเมศแล้วก็ยังมีปริยาธรจากสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันค่ะ50เมตรเท่านั้นนะคะจะทำเวลาได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ 30.50 วินาทีในช่วงเช้าค่ะมาดูกันนะคะว่าจะทำเวลาออกมาเท่าไหร่ลูกที่4นะคะปารเมศค่ะคว้าเหรียญทองได้สำเร็จนะคะทำเวลาได้ 30.57 วินาทีค่ะแหมช่วงเช้าดีกว่าหน่อยนึงค่ะ 30.50 แต่ว่ารอบชิงชนะเลิศทำเวลาได้ 30.57 วินาทีแต่ก็ไม่มีปัญหาคว้าเหรียญทองได้นะคะเหรียญเงินเป็นของปรีดียาธรอบเชยค่ะ 30.76 วินาที ก็แสดงความยินดีกับน้องๆนะคะฉลามหนุ่มในการแข่งขันกรรเชียง 50 เมตรชายรุ่นอายุ 12 ปีด้วยมาดูฝ่ายหญิงกันบ้างค่ะกรรเชียง 50 เมตรหญิงในรุ่นอายุ 12 ปีค่ะ ในรุ่นอายุนี้นะคะก็ต้องจับตามองหลายคนเลยนะคะที่เป็นเยาวชนทีมชาติค่ะ นี่แหละค่ะออกตัวไปแล้วนะคะมาดูกันนะคะหลายคนที่ถือว่าน่าจับตามองอย่างเชอร์มาศนี่ช่วงเช้าทำเวลามาดีที่สุดนะคะ 32.36 วินาทีในลู่ที่ 4 ค่ะมาดูกันว่ารอบชิงชนะเลิศนั้นเชอร์มาศจะทำเวลาได้ดีขึ้นและคว้าเหรียญทองได้หรือไม่นะคะก็ต้องขับเคี่ยวกันหลายคนไม่ว่าจะเป็นสุชานาฏนี่ก็น่าจับตามองสุชานาฏนั้นอยู่ในลู่ที่ 5 นะคะ ในลู่ที่ 4 นั่นก็คือเชอร์มาศนะคะเชอร์มาศ แตะขอบสระไปแล้วโอ้โหเฉือนชนะนะคะก็เป็นน้องเชอร์มาศวิริยวัฒนาจากราชกรีฑาสโมสรค่ะเฉือนชนะไปทำเวลาได้ 31.99 วินาทีเฉือนชนะสุชานาฏลัดพลีจากราชกรีฑาสโมสรก็อยู่สโมสรเดียวกันนะคะ 12.16 ดูแต่ละสโตรกเชอร์มานนั้นเข้าก่อนนะคะก็คือจังหวะแค่แตะขอบสระเชอร์มานนั้นมาแรงปลายนะคะเฉือนชนะสุชานาทแล้วก็มานิตานั้นได้เหรียญทองแดงค่ะ ก็ถือว่ามุ่งมั่นต่อไปนะคะว่ายน้ำอยู่ในสโมสรเดียวกันด้วยก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ มาดูกันเชียง100 เมตรชาย ในรุ่นอายุ14 ปีกันบ้างนะคะแหมรุ่นใหญ่แล้วค่ะรุ่นโตก็ต้องให้เขาว่าย100 เมตรระยะไกลนะคะเพื่อจะสามารถบันทึกสถิติได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ100 เมตรชายนะคะ มาดูว่าสถิติที่ออกมาจะดีหรือไม่นะคะแต่ละคนนี่ก็ว่ายอยู่ประมาณ1 นาที 1 นาที 02อะค่ะ พัสกรศรีดีหลกนี่คนนี้ต้องน่าจับตามองนะคะเพราะว่าแหมอนาคตค่อนข้างไกลเลยค่ะแต่ละคนก็ถือว่าต้องขับเคี่ยวกันนะคะและที่นำมาเลยนี่ไม่มีปัญหานะคะในลู่ที่4กลับตัวก่อนค่ะ กลับตัวก่อนได้เปรียบใต้น้ำดีทีเดียวนะคะ streamline ทำได้ดีค่ะ ลำตัวนี้นิ่งเลยนะคะมาดูกันว่า ทำเวลาออกมาได้ดีแค่ไหนนะคะถ้าดูจากระยะนี้แล้วค่อนข้างที่จะห่างจากเพื่อนๆเนี่ยเป็นหนึ่งช่วงตัวแล้วค่ะพัสกรศรีดิลกนะคะมาจากนครสวรรค์ด้วยนะคะ โอ้โหเรื่องของเหรียญทองไม่มีปัญหาแต่ว่าสถิติที่ออกมานั้นจะดีแค่ไหนนะคะมาดูกันค่ะว่าจังหวะแตะขอบสระแหมทำได้ดีด้วยค่ะ พัสกรค่ะคว้าเหรียญทองทำเวลาได้1 นาที 00.61 วินาทีภูรีใจยืนนั้นเหรียญเงินนะคะ1 นาที 02.84 วินาทีแต่ว่าอันดับที่3นะคะนิติกรเวชชัยโยจากสตรีวิทยา2ที่ทำเวลาได้1 นาที 05.31 วินาทีค่ะกรรมการก็ให้เป็น disqualify นะคะเนื่องจากว่าทำผิดกติกาค่ะการกลับตัวนี้ใช้จังหวะเตะขาเกินกำหนดก็คือการขึ้นจากน้ำเกินระยะ15 เมตรนะคะศีรษะพ้นน้ำเกิน15 เมตรกรรมการจับฟาวทันทีก็ทำให้อันดับที่4ก็คือนาราวิทย์วัฒนกุลจากสโมสรกีฬาทางน้ำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คว้าเหรียญทองแดงแทนค่ะ มาดูฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะกันเชียง100 เมตร ของฝ่ายหญิงอายุ14 ปี มาดูนะคะว่าน้องๆของเรานั้นจะทำเวลาได้ดีแค่ไหนถ้าพูดถึงกันเชียงก็ต้องนึกถึง น้องโอนะคะชลธรวรธรรมรงค์นี่ก็เป็นแชมป์ซีเกมมา4 สมัยนะคะ มาดูว่าใครจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะติดทีมชาติคอยดูนะคะว่านักกีฬาจากแชมป์กีฬา7สีนี่จะติดทีมชาติได้ในอนาคตหรือไม่นะคะจะเป็นเวทีแจ้งเกิดหรือเปล่าต้องให้กำลังใจกันค่ะ นี่นะคะกันเชียง100 เมตรหญิงเป็นรุ่นโตก็คือรุ่นอายุ14 ถึง 15 ปีค่ะ ในลู่ที่ 4 นั้นน่าจับตามองนะคะปริยาพัฒน์ชัยกุลจากประวานสปรินเตอร์นะคะแล้วก็มีทิพย์สุดาคำมีลู่ที่ 6 แล้วก็ยาดาลู่ที่ 7 3 คนนี้ค่ะก็เป็นเยาวชนทีมชาติอยู่นะคะติดระดับเยาวชนทีมชาติร่วมแข่งขันในครั้งนี้ได้นะคะโดยที่นำอยู่ที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะก็เป็นปริยาพัฒน์ชัยกุลค่ะจากประวานสปรินเตอร์นะคะที่นำอยู่ประมาณครึ่งช่วงตัวแล้วก็ตามมาด้วยยาตากันทเพชรจากไทเกอร์สวิมมิ่งคลับค่ะ มาดูนะคะว่าจะยังรักษาระยะแล้วก็คว้าเหรียญทองได้หรือไม่นะคะน้องปริยาพัฒน์ชัยกุลจากประวานสปรินเตอร์ค่ะ ยังคงรักษาระยะได้ดีนะคะเอามาช่วงสุดท้ายแล้วจะแผ่วหรือไม่นะคะมาดูนะคะในลู่ที่ 4 แขนเดียวค่ะเรียบร้อยนะคะคว้าเหรียญทองไปได้ค่ะปริยาพัฒน์ชัยกุลจากประวานสปรินเตอร์ทำเวลาได้1นาที 11.02 วินาทีแล้วก็ยาตากันตะเพชรได้เหรียญเงินนะคะ1นาที 11.43 วินาทีสุพรรษากังหันทองค่ะอำนวยสินธนบุรี1นาที 11.46 วินาทีโอ้โห3คนทำเวลา 1:11 เท่ากันหมดเลยนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาเวลาขึ้นได้นะคะแพ้ชนะกันเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะคะฝึกซ้อมกันต่อไปค่ะนี่คือการแข่งขันกรรเชียง100 เมตรในกลุ่ม A หญิงนะคะก็คืออายุ 14-15 ปีนี่คือสถิติที่ออกมานะคะเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงไม่ต่างกันมากสำหรับเวลาที่ออกมานะคะ มาดูกันในคันนะคะกบ 50 เมตรชายในรุ่นเล็กนะคะ 10-11 ปีค่ะ นี่นะคะว่ารุ่นเล็กเนี่ย 10 ปีนักกีฬาที่จะทำเวลาดีที่สุดในรุ่นเล็กนี้จะออกมาเท่าไหร่นะคะอยู่ระหว่าง 37 ถึง 38เนี่ยน่าจะมีโอกาสคว้าเหรียญทองค่ะ โอ้โหสโตรกไม่ใช่รุ่นเล็กเลยนะคะจ้วงกันอย่างเต็มที่เลยค่ะที่น่าจับตามองนี่ก็คือฉัตรตะวันนะคะ ในลู่ที่ 4 นะคะก็ถือว่าแหมน่าจับตามองสโตรกการว่ายนี่
ดึงน้ำได้ไหลมากเลย
หายใจน้อยมากนะคะจังหวะที่จะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาแล้วก็ดึงแขนและขานี่สัมพันธ์กันได้อย่างดีมากๆเลยนะคะฉัตรตะวันนำอยู่แล้วก็ที่เห็นนี่ตามมาอันดับที่ 2 คือตินภพวงพระหาดจากชมรมว่ายน้ำเทศบาลนครนครศรีธรรมราชคนแรกนี่มาจากภูเก็ตนะคะไม่มีปัญหาค่ะคว้าเหรียญทองไปได้ค่ะฉัตรตะวันนะคะเกษมสุขจากภูเก็ตคันทรีโฮมนะคะทำเวลาได้ 37.39 วินาทีเหรียญเงินนั่นก็เป็นของน้องตินภพวงพระหัตถ์ค่ะจากนครศรีธรรมราชนะคะ 38.97 เหรียญทองแดงสิทธิแสงสุขจากวิชั่นสวิมมิ่งแหมจังหวะการว่ายของฉัตรตะวันนี่ เรียกว่าไม่มีปัญหาเลยนะใครก็ตามไม่ทันแล้วก็แตะขอบสระ เรียบร้อยนะคะคว้าเหรียญทองเงินและทองแดงนี่คือคนเก่งของเราค่ะแชมป์กีฬาเจ็ดสีเจ้าสระซึ่งก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านพลเอกณรงค์ฤทธิ์อิสรัตน์ค่ะอุปนายกสมาคมที่มอบรางวัลให้กับน้องๆของเรานะคะ